แล้วก็ข้างบนผมก็จะใส่สำหรับห้อยที่จะอบเนาะไม่ว่าจะเป็นไก่เป็นหมูเป็นหนูนะ แต่วันนี้ผมจะลองกับหมูก่อนนะซื้อหมู3ชั้นมาลองมาดูกันต่อนะครับ โอ้นี่20 นาทีแล้วนะเนี่ย เราอบไปเรื่อยๆเนาะอบไปเรื่อยๆนะครับ คนมันโอ้ยถ่านมันจะบอด ไม่ได้ดูเลย นะ โอ้ยหนังกรอบเลย สวัสดีครับ อันนี้ก็ มาถึงบ้านนะที่ว่าจะทำเตาอบหนูนะ เตาอบนะครับนี่ อันนี้ burn สี burn กลิ่น burn อะไรมาออกแต่เช้าแล้วนะฮะตั้งแต่ไม่ใช่เช้าหรอกตั้งแต่เรากลับจากสวนมาทำได้สัก2 ชั่วโมงนะ เตาตัวนี้ผม ออกแบบว่าไอ้ใต้เตาอ่ะมันก็จะเป็น ใต้ถังก็เจาะเป็นรูวงกลมนะครับเพื่อให้สวมไอ้ เตาเล็กลงไปได้นะฮะเตานี้เบอร์อะไรไม่รู้ผมซื้อมา120 บาทแต่นั้นเนี่ยไอ้เตาเนี่ย แล้วก็ข้างบนผมก็จะใส่สำหรับห้อยที่จะอบเนาะไม่ว่าจะเป็นไก่เป็นหมูเป็นหนูนะ แต่วันนี้ผมจะลองกับหมูก่อนนะซื้อหมู3ชั้นมาลอง นี่มีข้างล่างเตานะครับ มีกระดาษอยู่เดี๋ยว จะไหม้ ใช่ไหม ให้มันช่องอากาศโผล่อย่างนี้นะลมจะได้เข้าเนาะ มันก็จะลุก อันนี้ฝาปิดมันนะ ฝาปิดมัน เนี่ยผมเบิร์นจนไหม้แล้วเนี่ย เพราะว่าให้สีให้อะไรที่มันไม่ดีมันออกอะครับ ตอนนี้ก็ ใส่ถ่านไปก่อนเนาะเพื่อ จะเบิร์นมันได้ปิดฝาก่อน นี่นะฮะ เจ๋งไหม อุ้ยเดินชนเลย นะครับ นี่ ในบ้านเหมือนเดิมนะครับในบ้านเหมือนเดิมบรรยากาศในบ้านเหมือนเดิมนะครับ ต้นมะม่วงนี้เดี๋ยว ยกมือไหว้เจ้าที่เจ้าทางแล้วไม่ขอตัดนะมันดูเบียดกระเบื้องผมดิ ก็จะต้องตัด อายุเยอะละ18-19 ปีแล้วนี่ผมสั่งของมาใหม่เห็นไหม สั่งเลื่อย สั่งอะไรมานะครับเนี่ย เพิ่งมาวันนี้เหมือนกันนะครับแล้วก็ ประกอบเสร็จแล้วก็ไปสวนไปให้อาหารปลาแล้วกลับมาเลยนะครับ นี่นะ ทำทุกอย่างเนาะเกษตรงานเกษตรแล้วก็ ลองทำให้จริงผมทำหลายอย่างนะทำเครื่องจักรทำอะไรเยอะแยะนะครับ แต่ว่าตอนนี้ไม่ได้ทำอะไรละนะมันทางเกษตรอย่างเดียวเนาะ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับเดี๋ยวผมไปเตรียมหมูก่อนนะ ส่วนหนูอ่ะส่วนหนูผมมีแล้วนะแต่ว่าผมยังไม่ได้หมักไม่ได้อะไรเลยนะ ส่วนหนู จะมียี่ห้อป่ะ หนูนี่ผมทำไว้ในตู้เย็นไว้แล้วประมาณเหลือทำไว้3ตัวนะครับ ผมก็เลี้ยงไว้เยอะอยู่นะฮะ เดี๋ยวจะลองมาอบกันวันพรุ่งนี้แต่วันนี้ผมพยายามจะ ลองเบิร์น ใช้ความร้อนเนี่ยมาเบิร์นในตัว อะไรที่มันอยู่ในถังอะพวกสีพวกอะไรออกตั้งแต่3 โมงนะบ่าย 3นะ จนถึงทิ้งไว้เลยไปสวนเพิ่งกลับมาเนี่ยเพิ่งมาจุดอีกรอบนึงนะครับ อันนี้คือ เราไม่มีเตาโอ่งเนาะถ้าโอ่งนี่มันแพงนะผมดูแพงแต่ว่าผมมีถังน้ำมัน200 ลิตรอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าผมใช้ทำเตาเผาถ่านนะเตาเผาถ่านผมก็มีหลายใบนะฮะ ทำแบบเนี้ยคล้ายๆเตาเผาถ่านเคลื่อนที่ได้ผมก็มีอยู่แล้วแต่นี่มันเหลืออีกถังหนึ่งก็เลยว่า เคยมีเตารุ่นเนี้ยครับ เนี่ยอันนี้ซื้อมานะมันเล็กใส่หนูไม่ได้นะฮะ อันนี้ก็คือเตาของมัน เตาเห็นไหม เตาอังโลใบเล็กเนี่ย เป็นของมัน นี่เราย่างอะไรไม่ได้เลยไหม้นะฮะ แต่ใบใหญ่มันก็ใหญ่เกินไปเนาะ ที่จริงเตาเล็กพอแล้วความร้อนมันได้พอดีนะครับ อย่างเงี้ยเห็นไหมโอ้ ความร้อนระอุเลยผม ดูจาก ปากเลยนะโอ้ยร้อนร้อนมากมาก เราจะไม่ได้ใส่ถ่านขนาดนี้หรอกครับแต่ว่า ตอนนี้ผมรอเผาอีกรอบหนึ่งนะแล้วเดี๋ยวเตรียมหมูเตรียมอะไรลองมาห้อยดู วันนี้ก็เตรียมลวดไว้แล้ว นะครับ เตรียมลวดไว้นี่เดี๋ยว มามัดหมูที่จริงเขาใช้ ตะขอเกี่ยวก็ได้นะตะขอแบบนี้ตะขอแบบเกี่ยวหลอดเนี่ย ตะขอเกี่ยวหลอด ก็มีนะครับแต่ว่า ผมจะใช้ลวดดีกว่านะ ใช้ลวดดีกว่า เจ๋งเลยนะ อุปกรณ์ซื้อมาใหม่ ส่งวันนี้เลยนะครับนี่ เป็นหินเจีย เป็นหินเจียนะครับเป็นหินเจียแต่ว่า เมื่อก่อนผมมีตัวหนึ่งแต่ว่ามันเสียไปแล้วผมตัดมาไม้มาเผาถ่านมา 2-3 ปีอันนี้เพิ่งประกอบตอนเย็นนี้แล้วก็ไปที่สวนนะครับ เพื่อว่าเดี๋ยวจะตัดต้นมะม่วงก็มาเผาถ่านเหมือนเดิมนั่นเนี่ย ต้นนี้18 ปีนะครับ เดี๋ยวมาเราลุ้นกันนะครับว่าไอ้เตาอบตัวนี้มันจะโอเคไหมเดี๋ยวผมไปเตรียมหมูก่อนนะครับ เดี๋ยวมาเจอกันครับ ตอนนี้ก็ เตรียมหมูไว้นะนี่ ผูกลวดเรียบร้อย ก็ตอนนี้ก็รอไฟดูนะ นี่นะครับ ไฟประมาณนี้ถ่านประมาณนี้ที่จริงถังมันร้อนแล้วนะครับเมื่อกี้ผมเบิร์นไปเป็นชั่วโมงแล้วนะไปอาบน้ำเพิ่งมานะหมูเราก็เตรียมไว้แล้วเนี่ย เดี๋ยวดูก่อนว่า จะปลูกยังไงเนาะ จะกรอบไหมอะไรไหมอาจจะห้อยอย่างนี้เนาะ ห้อยอย่างนี้ก็ได้ เพราะว่าเดี๋ยวจะได้ที่ผมผูกยาวอย่างนี้คือเดี๋ยวจะได้กลับไปกลับมาไง ผมมีตะขออยู่นะเดี๋ยวตะขอแป๊บนึง ตะขอ เกี่ยวตะขอสักอันเนาะนี่ เดี๋ยวลองห้อยอย่างนี้ดูนะ ห้อยด้านข้างดูเนาะเอาสูงๆหน่อยแล้วกัน กลัวมันไหม้นะ เตามันดีครับโอ้ยกล้องก็ไม่นิ่งแล้วมือข้างเดียว อย่างนี้นะ เดี๋ยวแป๊บนึงตอนนี้ห้อยลักษณะนี้เลยนะครับ นี่นะ ป่ะ ตอนนี้ยังไม่ปิดนะ ดูก่อนว่ามันจะยังไง ห้อยไว้อย่างนี้ อีกด้านหนึงเห็นไหมผมก็งอไว้เผื่อว่าได้กลับด้านเนาะ เรามารอลุ้นกันครับว่าหมูจะเป็นไง นะสำหรับเตาอบใหม่นะครับเตาอบใหม่ เดี๋ยวมาดู เนี่ยนะครับก่อนที่ ตอนนี้ก็คือผมจะใส่ปิดฝาจะปิดฝานะผมจะเอาใบรองนะใบไพรใบไพรรู้จักไพรไหมทางเหนือเอื้นปูเลยเนาะปูเลย ไพรสมัยก่อนเขาเอามา อะไรนะเป็นยาหรือเปล่า ใครโดนบวยเอาไพรมาทา แล้วก็ใบขมิ้นนะครับ เดี๋ยวเราจะปิดฝาก่อน นะครับขอบคุณมากๆนะติดตามรับชมคนบ้านนอกนะครับใครไม่รู้อ่ะมากด เป็นเพื่อนแล้วก็ กดติดตามแล้วก็ถอนไปคนนึง <laughs> สงสัยจะไม่ชอบผมนะ ก็เลยว่าเอ้ย ยกเลิกติดตามดีกว่าอะไรประมาณนี้เนาะ โอเคปิดฝาเลยครับเดี๋ยวมาเจอกันนะฮะ ติดตามกันนะฮะ เดี๋ยวดูก่อน ว่าเป็นไง ดูดิแดงอ่ะ ดูหนังเหมือนหนังในนรกเลยนะ อุ้ยร้อนครับร้อนร้อนเดี๋ยวมาดูนะจะไหม้หรือจะอร่อยนะครับเนี่ย โอเคครับเดี๋ยวติดตามกันครับ มาแล้ว15นาทีนะครับหรือ10นาทีไม่เกิน15นาทีผมเติมถ่านนะ เติมถ่านโอ้ก็ลุกดีมากเลยนะครับช่วงนี้ลมมันหนาวเนาะลมมันแรงไม่ต้องเปิดพัดลมไล่อะ ลุกปุ๊บปุ๊บเลย ก็ เริ่มเปลี่ยน ผมไม่แน่ใจต้องอบกี่นาทีนะครับเป็นชั่วโมงก็ได้นะไม่เป็นไรเนาะเรากิน อยู่บ้านนะครับ กำลังประเมินนะ ตอนนี้ก็หนังเริ่ม เปลี่ยนละน้ำมันก็ นองพื้นบ้างละเห็นไหมน้ำมัน นะเดี๋ยวมาติดตามกันครับว่า มันจะโอเคไหมเนาะ ในตอนนี้ได้กลิ่นหอมนะของไพลของขมิ้นใบขมิ้นนะครับ อบอวนช่วยมาเลยนะ ทำให้หิวข้าววันนี้กินข้าวแค่มื้อเดียวนะครับตั้งแต่ตอนเที่ยงแล้วนะตอนนี้ก็ไม่กินเนาะ นะครับดูดิลมหนาว เสียงลม โอ้คิดถึงบ้านนอกเนาะนี่แหละ เดี๋ยวไปติดตามรับชมกันครับว่าจะเป็นยังไงเนาะเดี๋ยวผมก็จะอัปเดตดูเรื่อยๆนะ ว่าเตาที่ผมทำมาจะเป็นยังไงนะครับ เราเป็นวิชาชีพช่างอยู่แล้วเนาะ ครับ เดี๋ยวไปติดตามกันครับมาดูกันต่อนะครับโอ้นี่20 นาทีแล้วนะเนี่ย เราอบไปเรื่อยๆเนาะอบไปเรื่อยๆนะครับ คนมันโอ้ยถ่านมันจะวอด ไม่ได้ดูเลย นะ โอ้ยหนังกรอบเลยนะครับ โอ้โหสุดยอดสุดยอดดูดิ20 นาทีนะครับ โอ้โหนี่ อีกนิดหน่อยเนาะที่เติมถ่านก่อนนะครับ เติม ถ่านไปรอบนึงเนาะ ถือว่า ไอ เตาอบผมมันสำเร็จนะ นะครับแล้วก็วันนี้ก็เปลี่ยนบรรยากาศเนาะ ไปสวนไม้ก็อย่างที่บอก ในคลิปที่แล้วนะครับว่า รีบมาทำ เตาอบนะครับเตาอบจากถัง200 ลิตร แล้วก็ ผมก็เบิร์นในทำเสร็จปุ๊บภายใน1 ชั่วโมงกว่าเนี่ยก็ มาเบิร์นเผาถังเผาอะไรให้มันเคมีขังสีออกนะ ตั้งแต่บ่าย 3ยันถึงทุ่มนึงอ่ะ นะครับก็อบไปอย่างนี้แหละนะ แล้วก็ทุ่มนึงก็ไปตลาดแล้วกลับมานะครับแล้วก็ ลองซื้อหมูมาลองก่อนที่จริงหนูพุกก็ยัง ไม่ได้ทำนะเดี๋ยว ไม่ใช่ไม่ได้ทำนะอยู่ในตู้เย็นอยู่เลยนะครับแต่ไม่อบก็เลยเอาหมูมาลองก่อนเห็นไหม หนังก็กรุบเลยนะคิดว่าอีกประมาณสัก อบไปเรื่อยเพิ่งเติมถ่าน ไป คิดว่าเดี๋ยว น่าจะกรอบกรุบเลยนะครับก็ขอบคุณมากๆนะฮะวันนี้ก็ เปลี่ยนบรรยากาศไม่ได้ไปที่สวนเนาะ ปกติไปปักเบ็ดวันนี้ลมเย็นลมหนาวเลย ก็เลยมาเปลี่ยนบรรยากาศมาผิงถังบ้างถังมันร้อนๆอุ่นๆรัศมีมัน โอ้ ผมบอกเลยนะว่า เนี่ย ปิดฝาเสร็จปุ๊บเนี่ยแล้วก็ เนี่ยปิดฝานะฮะ อาจจะไม่เห็นนะ โอ้ยกล้องเอียงๆเฮ้ย อาจจะเอียงๆนี่ คือ รัศมีความอุ่นนะ อาจจะเป็นถึงความร้อนใกล้ๆกันร้อน ห่างมา50 เซนห่างมาเมตรนี่อุ่นๆเลย ถ้าอยู่หน้าหนาวนะครับ ถ้าอยู่ต่างจังหวัดนี่นะผมบอกเลยว่าเอา มันญี่ปุ่นมันแก้วหรือข้าวโพดหรืออะไรก็ตามหรือเป็นไก่เป็นเนื้อเป็นอะไรเนี่ย เดี๋ยวแขวนรอบเลยนะแขวนรอบเลยแล้วก็ มาเฮฮาปาร์ตี้กันเนี่ยมานั่งผิงข้างข้างถังเนี่ยโอ้ยังอุ่นเลย ไม่หนาวเลยนะครับ นี่ก็คือว่าผมกล่าวว่าเดี๋ยว สิ้นปีเดี๋ยวผมกลับ ต่างจังหวัดนะครับที่จังหวัดพะเยานะครับมันคงจะหนาวเนาะ ถังนี้คงจะต้องเอาไปที่นู่นด้วยแล้วก็ ไปทำให้ญาติพี่น้องกินนะไม่ได้กลับมาหลายปีมากนะไม่กลับมา3 ปีแล้วนะ ที่ต่างจังหวัดนะครับ ตั้งแต่โควิดมานะปีนี้ว่าจะกลับบ้านนะครับแล้วก็ ไปทำอย่างเงี้ยให้แม่กินให้ญาติพี่น้องกินนะโอ้ยอุ่นอุ่นอุ่น ร้องเพลงด้วย กึบด้วยเนาะ <laughs> ครับ ก็วันนี้ก็ ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ ที่เข้ามาติดตามมากดไลค์กดแชร์กันเนาะ ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะครับ แล้วก็เพื่อนๆ หลายๆคนเลยนะครับ เข้ามารับชมนะครับ ก็ ยังไงก็ อย่าเพิ่งเบื่อกันเนาะเป็นเพื่อนกันก่อนนะ ใครเข้ามากดติดตาม ผมเข้าไปดูทุกคนเลยนะครับ ผมอาจจะตอบช้าในคอมเมนต์ก็ผมก็ตอบเหมือนเดิมนะครับ และกดตามเหมือนเดิมนะครับ ดูทุกคนนะครับ ก็ขอบคุณสำหรับกำลังใจนะครับ วันนี้ก็ ขอตัว อบ หมูต่อ เดี๋ยว พอมันสำเร็จแล้ว เดี๋ยวผมจะอบหนูให้ดูนะครับ คลิปต่อไปเลยนะ ยังไงก็ติดตามรับชมกันด้วยนะครับ วันนี้ก็ ขอตัว จัดการเรื่องพวกนี้ก่อนเนาะแล้วก็เดี๋ยวเจอกันนะครับ เดี๋ยวนี้ดึกแล้วนะจะ4 ทุ่มแล้ว <laughs> ยังไม่ได้นี่เลยนะ ก็ สุดยอดแล้วนะครับ แล้วเจอกันนะครับ สวัสดีครับ